5:11 นาทีกลับมาติดตามข่าวพาดหัวในเช้าวันพุธที่ 29 พฤษภาคมกันก่อนนะคะ เริ่มต้นจากการเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อมสสกรุงเทพมหานครเขต 12 วันแรกค่ะบรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้มาลงสมัครทั้งหมด 9 คนด้วยกันนะคะ โดยนายแทนคุณจิตอิสระผู้สมัครจากพรรคประชาธิปัตย์จับสลากได้หมายเลข 8 ส่วนนายยุรนันท์ภมรมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้หมายเลข 9 ท่ามกลางกองเชียร์จำนวนมากมาชูป้ายแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจกันตลอดเวลาค่ะ นายวิรัต กัลยาสิริคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 68 ของ 312 สส สว เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญพร้อมให้มีคำสั่งยุบ 6 พรรคการเมืองที่สสสังกัดอยู่ค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานวิปฝ่ายค้านเปิดเผยว่าพรรคประชาธิปัตย์เตรียมสส 50 คนร่วมอภิปรายร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2557 วันนี้โดยเน้นในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความล้มเหลวในการบริหารงานของรัฐบาลรวมถึงการทุจริตในโครงการต่างๆด้วยขณะที่นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุว่าที่ประชุมพรรคเพื่อไทยมีมติลดจำนวนผู้อภิปรายลงเหลือ 50 คนในกรอบเวลา 15 ชั่วโมงโดยเน้นให้สสอภิปรายในกรอบของร่างงบประมาณไม่ใช้สิทธิประท้วงพร่ำเพรื่อเพื่อให้สสฝ่ายค้านได้ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเต็มที่ค่ะ นายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกรอบเสถียรภาพเศรษฐกิจปี 2556 ที่นำ 22 มาตรการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของทุกหน่วยงานมารวมศูนย์แบบบูรณาการโดยตั้งเป้าว่าจะทำให้เศรษฐกิจปีนี้ขยายตัวร้อยละ 5 และการส่งออกโตร้อยละ 9 ขณะที่นายประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้เข้าชี้แจงข้อมูลด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพร้อมยืนยันว่าการเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งนี้จะไม่เป็นการกดดันให้พิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินในวันนี้ค่ะ การรถไฟแห่งประเทศไทยและผู้ค้าตลาดนัดรถไฟได้ข้อสรุปในการเจรจาหาทางออกร่วมกันถึงการเข้าใช้พื้นที่ตลาดนัดรถไฟหลังเกิดความขัดแย้งเรื่องการเข้ารื้อถอนร้านค้าโดยการรถไฟจะขยายเวลากับผู้ค้าอีก 5 เดือนนับจากวันที่ 1 มิถุนายนไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนปีนี้โดยไม่มีการเก็บค่าเช่าที่ซึ่งผู้ค้าสามารถใช้พื้นที่ในส่วนคลังพัสดุกลางที่ห่างจากที่ตั้งเดิมราว 100 เมตรได้ค่ะ ปิดท้ายกันที่ตัวแทนสมาคมผู้เลี้ยงไก่ไข่นำโดยนายมาโนชชูทับทิมและนายอันนบอัครนิธิยานนท์นายกสมาคมได้แถลงว่าราคาไข่ไก่ที่เพิ่มสูงขึ้นในระยะนี้เป็นผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยลงเนื่องจากเป็นช่วงหน้าร้อนผลคาดว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในเดือนมิถุนายนหลังจากสภาพอากาศเย็นลงทำให้ผลผลิตเริ่มออกมาเพิ่มขึ้นค่ะ เอาละค่ะพักกันครู่หนึ่งในช่วงหน้ามาติดตามสถานการณ์การเมืองกันค่ะ
มาเลยนะครับ ผมกล้าให้ทุกท่านทดลองขับ Benz A-Class ใหม่ด้วยตนเอง Benz A-Class สำหรับคนรุ่นใหม่ และหนุ่มรุ่นใหญ่ หรือคนรุ่นสุดท้ายอย่างผมก็ขับได้ ดูดีขับก็ง่าย สะดวกปลอดภัย เชิญเลยนะครับที่เบนซ์รามอินทรา 02 945 4555 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม หรือที่ซอยทองหล่อ ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
คนไทยน่ะกินเค็มเกินตั้ง2เท่ากว่าที่ควรกิน
คนไทยกินเค็มเกินไป
ก็เลยทำให้ป่วย
เป็นความดันสูง
เป็นโรคหัวใจ เป็นโรคไต
อัมพฤกษ์อัมพาต
วันนี้มีวิธีจะช่วย
ป้องกันได้ด้วยๆลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ป้องกันได้ง่าย ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่งลดเค็มครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
เชื่อไหมผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง กดแล้วเปลี่ยนตัวเองสมัย
Refresh
กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆเริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
นี่พี่มีคนมาขอแต่งงานเหรออย่าเพิ่งดีใจไปนะ
แค่พูดว่าแต่งงานกันไหมอะจริงใจหรือเปล่า
ขอแต่งงานประโยคไหนโดนใจที่สุดรู้ไหมติดตามวันพุธนี้ค่ะ
คือผู้ชายมันหนีไปแล้วไง
แจวพุธนี้จะชวนไปชมบั้งไฟตะไลล้านแห่งแรกของไทยจะยิ่งใหญ่และอยู่ที่ไหนติดตามกับแจวนะคะ 9:35 น.ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย มิสุมารุ เบนซ์ทองหล่อ
5:16 น.นะคะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะเช้าวันพุธรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลและรองศาสตราจารย์ดรสุขุมชลัยทรัพย์อยู่กับเราสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
พูดถึงการเมืองโอ้โหวันนี้นี่ข่าวร้อนมาเยอะเลยนะคะอาจารย์หลายเรื่องทั้งเรื่องของที่ทำเนียบที่สภาที่ศาลรัฐธรรมนูญรวมถึงที่เขตดอนเมืองด้วย
เขตดอนเมืองเมื่อวานเรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยคือได้
เบอร์ไปแล้ว
หมายเลขเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนคิดว่าได้เบอร์ดี
ดีจริงๆก็ดีนะมองโลกในแง่ดี
แต่ว่าจริงๆถ้าดูจากการเลือกตั้งครั้งล่าสุดเนี่ยเบอร์ไหนไม่สำคัญถ้าเขาจะลงเนี่ยเขาหาเบอร์จนพบอ่ะ
ใช่
เบอร์ไหนดีแค่ไหนถ้าเขาไม่ลงนะก็ไม่ชนะ
ก็ไม่ชนะ
แต่ว่ากลยุทธ์อย่างหนึ่งก็คือทุกคนพอได้เบอร์อะไรนี่ต้องพยายามนึกไว้เลยนะ
แปลให้ดี
พอทางประชาธิปัตย์ได้เบอร์8นี่ก็ต้องบอกโอ้โหเป็น
แต่คนจีนก็ชอบเบอร์8นะ
คนพอดีคนจีนด้วย
คนไทยชอบเบอร์9อ้าวก็เข้าไปไม่รู้ตกลงดอนเมืองคนไทยหรือคนจีน
แต่ว่าที่อยากเห็นตลอดนะคือบรรยากาศระหว่างแซมกับอี้ เหมือนรุ่นพี่รุ่นน้องไงเหมือนกับคนที่ มีความรู้สึกที่ดีต่อกันตรงนี้นะแต่ว่าลงแข่งกันเพื่อ แย่งกันทำงานให้ประชาชน
น่ในเขตดอนเมือง
อยากให้เป็นอย่างนั้น
ครับคือจับไม้จับมือ
ไม่ใช่มาตีกันนะเพื่อที่จะ
มาโจมตีใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย
จับไม้จับมือกันเนี่ยบรรยากาศเนี่ยดูดีแต่ว่าผมห่วงกองเชียร์ท่านนะเมื่อวานกองเชียร์ไปเต็มที่นะ
ไม่แต่ปกติอิงว่านะ
แม้คุณหญิงสุดารัตน์ก็เปิดตัวเต็มเหมือนกันนะ
ก็คุณแซมเด็กในสังกัด
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องเต็มที่หน่อย
คุณภูมิธรรมอะไรก็นั่งครบเลยเมื่อวานนี้
ใช่ค่ะใช่
ครับ
ก็เอาคนหล่อมาสู้กับคนหล่อ
แล้วที่น่าสังเกตก็คือว่า
หน้าตาเกี่ยวไหมคะ
มีเกี่ยวฮะ
แกนนำที่ไปดูนะฮะไปช่วยเนี่ย ใช้อย่างคุณพงเทพนะคิดว่าคนกรุงเทพอาจจะดูนิ่มๆเอาท่านรองนายกพงเทพเนี่ยไปนำ
ค่ะ
ความจริงน่าจะร้อยตำรวจเอกเฉลิมมานะ โอ้แต่นั้นเขา
คนละเขตคนละฝั่งคนละ
ให้ถึงฝั่งธนก่อนแล้วรู้กัน
คุณไปปองดองดีกว่า
แต่ถ้าร้อยตำรวจเอกเฉลิมมานี่คุณหญิงสุดารัตน์คงไม่มามั้ง
เขาเจ้าที่คนละที่กันนะคะคนละฝั่งกันนะคะ
เจ้าที่แรงเพราะฉะนั้นอย่ามานะ
ใช่แรงคนละเขตแต่เมื่อสักครู่นี้เห็นจริงๆแล้วมีพรรคอื่นด้วยนะพูดถึงแค่สองพรรคเดี๋ยวก็มันไม่เป็นธรรม
มีข่าวแค่3ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะเมื่อกี้เจอคุณดำรงพิเดชนะ
แต่ว่าเอาเข้าจริงๆนี่ถึง9แล้ว
ขออนุญาตอ่านละกันเดี๋ยวเพื่อความเป็นธรรมเดี๋ยวจะหาว่าเราเข้าข้างสองพรรคใหญ่นะคะ
เบอร์หนึ่งนี้ให้อาจารย์ สุขุม
ทำไมคะพรรคอะไรเกี่ยวกับอาจารย์ สลับกัน
พุทธชาติช่วยราม
เสรีอ๋อช่วยรามเหรอพรรคเสรีนิยม
มีหน้าให้อาจารย์สุขุม
ส่งเองเปล่า
ไม่
ช่วยราม
นามสกุลฮะอันนี้พรรคเสรีนิยมพรรคคุณแพงศรีพิจารณ์พรรคไทยใหม่เบอร์2คุณวีรพลสุนทรพรพางกุลพรรคทวงคืนผืนป่าเบอร์3นายพัฒนพงษ์เกษมวันพรรคพลังงานไทยเบอร์4นายนพดลชัยฤทธิเดชพรรคชาติสามัคคีเบอร์5นายธนวิทย์ปาลกวงศ์นายาพรรคเพื่อแผ่นดินเบอร์6นายวิยารักษาทิพย์พรรคพลังสากลเบอร์7นายแทนคุณจิตอิสระพรรคประชาธิปัตย์เบอร์8นายยุรนันท์ประมรมนตรีพรรคเพื่อไทยเบอร์9
ขอบพระคุณค่ะเพราะว่ายังแข็งแรงอยู่นะคะยังอ่านต่อเนื่องปรื๊ดได้เลย9หมายเลขด้วยกันนะคะเอารักใครชอบใครใครจะทำงานให้ชาวบ้านในพื้นที่ดอนเมืองได้ถูกใจก็เลือกเบอร์นั้นก็แล้วกัน นะแต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของการ แสดงเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญญาณอะไรบางอย่างไหมคะอาจารย์กับเวทีนี้
ก็ผมว่าหลายพรรคก็อยากจะแนะนำให้รู้จักเพื่อเตรียมตัวไว้เลือกตั้งใหญ่
เอาแบบระดับชาติทีนึง
แต่เมื่อวานถ้าจับตามองก็คือการมองการที่คุณเก่งไม่มานะอาจจะมองได้สองมิติใช่ไหมอันที่หนึ่งก็คือเคารพไอ้คำตัดสินของศาลนะอันที่สองก็อาจจะบอกว่ามีคนห้ามทับไว้อย่าเพิ่งเขาต้องการจะปลองดองหรือเปล่า
ไม่ใช่อ่ะคงมองว่าอย่ามาเลย
บรรยากาศ
เสี่ยง
ใช่ไหม
เสี่ยง
หลายอย่างมันคง
ไปท้าทายทำไมใช่ไหม
ค่ะใช่
เพราะคนกรุงเทพนี่ท้าทายไม่ได้
เขาเอาจริงนะคะคือไม่ใช่แค่คนกรุงเทพนะคะศาลเขาก็เอาจริง
พูดถึงศาลนะ
ค่ะ
วันนี้คนก็ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญ
ใช่ใช่ค่ะ
นะผมเองไม่ลุ้นอะไรมากนะ
ค่ะ
ผมอยากจะลุ้นว่า ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ทำหน้าที่ตัดสินนะ
ค่ะ
อย่าเดียวที่แนะนำ
อ๋อ
คืออย่าไปสร้างเงื่อนไขอ่ะ
ค่ะค่ะ
ไม่งั้นแล้วมันผมว่ามันวุ่นวายเพราะเรื่องนี้เราทำเกินอำนาจ
เกินหน้าที่
อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญนี่ตัดสินเลยถูกผิด
ค่ะ
ใช่หรือไม่อะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่ควรอย่างนั้นควรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นกฤษฎีกาก็ไปอย่างใช่ไหม
ใช่นั่นที่ปรึกษากฎหมาย
ที่ปรึกษากฎหมายอันนั้นก็จะให้คำแนะนำว่าควรจะไปยังไง
ครับนี่ไม่ใช่
พอศาลรัฐธรรมนูญแนะนำอะไรต่างๆออกมาหรือเรื่องมันยาวนะพอไปทำให้ก็บอกไม่ใช่แบบ
อะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมัน
เพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วจับตามองกันที่ว่าคุณวิรัต อีกแล้วครับท่านทางประชาธิปัตย์เนี่ยนะก็ต่อยอดเลยบอกว่ามาตรา68
ก็คือไอ้ตรงนี้นะผมเองเนี่ยบอกตรง สัง คืออะไร
ใจเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะคือ เราไม่ชอบเรื่องยุบพรรค ทั้งหลายเนี่ยแต่เราชอบเรียกร้องให้ยุบพรรคคนอื่นเนี่ย คือถ้าไม่ชอบยุบพรรคไม่ว่าจะยุบอีท่าไหนเราไม่ยุบทั้งนั้นน่ะ
ก็แปลว่าเขาอาจจะไม่ได้
คือใช้เป็นเครื่องมือ ใช้เป็นเครื่องมือในทางการเมืองหมด
ยังไม่โดนไงคนอื่นเขาโดนกันไปทั่วหน้า
ผมว่าคือถ้าเราคิดว่าการยุบพรรคเนี่ยมันเป็นลักษณะของ เขาเรียกอะไรมันทำให้ประชาธิปไตยไม่พัฒนาเพราะว่าพรรคการเมืองนี่เป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ต้องไม่เสนอยุบไม่ว่าในกรณีใด
ๆแต่ว่าเขาอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการยุบพรรคเนี่ยมันทำให้ระส่ำระสายการถอนรากถอนโคนก็คิดอย่างนั้นก็เป็นไปได้
แล้วมันถอนรากถอนโคนได้จริงหรือเปล่าในที่สุดก็ทุกคนก็กลับมา
ก็ตั้งมาใหม่ใช่ไหม
มันก็แค่เว้นวรรคเท่านั้นเอง
แต่ขอให้ระส่ำระสายไง
แล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อไปเปลี่ยนอะไรคือเวลาเราเรียนประวัติศาสตร์เวลาพรรคอะไรที่เก่าแก่ยาวนานเรารู้สึกว่า มันมีความมั่นคงอย่างชาติไทยอย่างเงี้ยอยู่มาตั้งนานแล้วอยู่ก็มาโดนยุบ
อยากให้ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจอ่ะนะ
ค่ะค่ะ
ก็ระวังระวังเขาถ่ายคลิปไว้บ้างกันแล้วกัน นะฮะ มันเคยออกมาครั้งหนึ่งแล้ว
ความ ความชำนาญต่างกันนะจ๊ะ
แต่ว่าเรื่องยุบพรรคนี่จะสมใจหรือไม่สมใจก็คงต้องดูว่าถ้าการแก้และไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้นะมาตราเรื่องของการยุบพรรคนี่ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรก็อยากให้สำเร็จเราอย่าทำผิดก็ว่ากันไปตามผิดแต่พรรคอย่ายุบเลย นะ
คือไม่ได้ผลน่ะ
ครับ
หญิงว่ามันไม่ได้คือไม่ได้แบบความว่ายุบดีหรือไม่ยุบดีแต่ว่า
ไม่ได้ผล
ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ดีขึ้น
ทำให้เสีย บรรยากาศต่างหากนะฮะ
เอางั้นอาจารย์พอฟันธงได้ไหม ว่าวันนี้ตกลงศาลจะทำยังไง
ผมว่าเลื่อนอยู่
เลื่อนเหรอคะ
คือไม่จะเลื่อนไม่เลื่อนไม่ทราบแต่คงไม่วินิจฉัยวันนี้
แต่เขาเอามารวมกันนะคะสี่สำนวนมาพิจารณา
ก็อาจจะว่ามาพิจารณาก่อนว่าจะดำเนินการต่อไปได้ไหม
ขอเพิ่มอีกหน่อยขอเพิ่มข้อมูลอะไรหน่อยเรียกมาแต่พวกนั้นเขาก็ต้านแล้วไงเขาบอกว่าบอยคอตไม่ยอมให้
ไม่พวกร้องอ่ะพวกฟ้องอ่ะ
อ๋อ
คนละ
เรียก
คนละกลุ่มกันเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาติดตามบรรยากาศที่สภากันบ้างดีกว่าวันนี้นี่ไม่รู้ว่าบรรยากาศจะคึกคักหรือว่าจะหงอย
งบประมาณใช่ไหม
งบประมาณค่ะพิจารณาวันนี้วันแรกรวมถึงข่าวลืออาจารย์เรื่องปฏิวัติเรื่อง
สยบไปแล้วด้วย
ได้พักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงทำไม่ได้ ถ้าคิดจะทำ เครื่องดื่มแซสซี่
วันนี้มีวิธีง่ายๆทำให้คุณสุขภาพดี
ห่างไกลความดันสูง
ห่างไกลโรคหัวใจ
ห่างไกลไตวาย
ห่างไกลอัมพฤกษ์อัมพาต
ลดกะปิครึ่งหนึ่ง
ลดเกลือ
ครึ่งหนึ่งซีอิ๊วครึ่งหนึ่ง
ลดเต้าเจี้ยวครึ่งหนึ่ง
ลดซอสหอยนางรมครึ่งหนึ่งพริกน้ำปลาครึ่งหนึ่ง
ปลาร้าครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ลดเค็มครึ่งหนึ่ง
ง่ายๆ แค่ครึ่งหนึ่ง
แล้วคนไทยจะห่างไกลโรค
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีนเภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
ขอบคุณครับสำหรับโชว์ดีๆฮะมันจริงๆเลยครับ
นี่ นั่งข้างบน เอาเดี๋ยวคุณย่าขึ้นไปทำไมผมให้นั่งข้างบน
คนที่รู้ตัวว่ามีกลิ่นปากจิบน้ำชา
ก้างเนี่ยนะครับกินได้เลย
จริงครับ
นี่คือปลาทูต้มเค็มครับของกำนันนวัฒน์ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
5:26 นาทีกลับมาช่วยคิดช่วยทำกับอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านกันต่อนะคะ คุยกันถึงเรื่องของสภากลับไปคุยสภานิดนึงได้ไหมอาจารย์ข่าวลือก่อนหน้านี้เรื่องอะไรนะไม่กินเส้น
เรื่องที่ว่าจะย้ายผบ.ทบ.
อะไรอย่างเงี้ยมันออกมาจากไหนอาจารย์
มีกลิ่นปฏิวัติอะไรนะ
มันออกมาจากไหน
ปากคนนี่แหละ
เมากันไปเรื่อย
ปากต่อปากไม่ต้องแถลง
ซึ่งดูเหมือนหน้านี้ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะมีแววอะไรแบบนั้น
ก็ไม่ทราบครับเราก็สร้างแววสิ ทำคือมันมีไอการใช้ไอแผนอย่างเงี้ย ก็พูดกันตรงๆอ่ะเสี้ยมอ่ะเพื่อให้เกิดความรู้สึกกินแหนงแคลงใจกันอะไรเงี้ยนะ
ค่ะระแวงกันไป
แต่ว่ารู้สึกว่าของเรานี่ สยบลงด้วยการที่ว่าไปกินข้าวด้วยกัน เมื่อไหร่ไปกินข้าวด้วยกันเนี่ยจะมีบรรยากาศของความชื่นมื่นนะ ยอมรับ
มันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่าอาจารย์
มันก็เป็นภาพที่พยายามแสดงให้เห็นตรงนี้แต่อย่าไปคิดว่า
ไม่มีอะไร
ร้อยร้อยอะไรเงี้ย
ไม่มีอะไรในกอไผ่ซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
คือถ้าดูบรรยากาศขณะที่ขึ้นไปนะฮะเดินบันไดขึ้นไปโรงแรมนะครับที่พลาซ่าแอทธินี
ค่ะ
กับขากลับลงมาเนี่ยโอ้โหต่างกันมากเลย
ค่ะ เหรอคะ
นะฮะ
เอา
ตอนขึ้นไปนะที่ภาพจัดมา
หิว
ตอนหลังอิ่มแล้ว
ทั้งหิวทั้งบอกว่ารีบ
<laughs> หิวไหมเนี่ย
กังวล
ขึ้นไปนะตัวใครตัวมันแล้วก็ใจก็คิดไปด้วยว่าจะไปพูดอะไร
ค่ะ
อะไร
แต่หลังจากกินแล้วก็ชนแก้วกันไวน์นะฮะวันนั้นนายกปูก็ชนไวน์ด้วยนะมีภาพออกมาด้วย
อ๋อเหรอคะเหรอ
คือต้องยอมรับว่าหลังจากที่
ชื่นมื่น
ไม่
ท่านนายกไปพูดที่มองโกเลีย
ค่ะ ค่ะ
ทหารเขาก็รู้สึกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะความรู้สึกดีๆที่นายกเคยแสดงออกเนี่ยใช่เหรอเพราะว่าพูดไปคนละแบบใช่ไหม
ไม่เหมาะหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่
ทำไมแข็งกร้าวขนาดนั้นใช่ไหม
อ๋อเหตุมาจากที่มองโกเลีย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
พอจากนั้นก็
ไม่แต่ว่า
อดีตนายกทักษิณก็สำทับกลับมาอีกบอกว่าพูดดีเป็นตัวตนของตัวเองนะครับเริ่มที่จะไม่ค่อยเห็นทหาร
ค่ะ
ใช่เหรอตัวตนของตัวเอง
หรือเปล่า
ตัวตนของตัวเอง
ก็ดูเหมือนพูด ของตนของตัวเองครับ
ของตัวเอง ลึกลับซับซ้อนจริงๆแต่อาจารย์บอกว่านายกดื่มไวน์แล้วทำไมถึงมีข่าวว่าอะไรน้ำเมากลุ่มน้ำเมาจะรวมเงินกันล้มรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยคะ
อ้าว นั่นก็คือ
ตอนนี้เป็นการสงสัยอีกอะ
เป็นสงสัย
สงสัยกับเรื่องปฏิวัติใช่ไหม
กลุ่มน้ำเมากลุ่มอะไรนะ
คืออย่างนี้
ธนาคาร
ธนาคารกลุ่ม
กลุ่มที่เนื้อสัตว์ไข่
ขายไก่ อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนก็ไปมองมันแบบ
คืออะไรฮะ
เริ่มมองละ
ว่ากันว่านะ
ค่ะ
คือการชุมนุมอะไรต่างๆนี่ต้องใช้ทุน
อ๋อต้องมีผู้สนับสนุนสปอนเซอร์หน่อยค่ะ
ต้องมีผู้สนับสนุน ผมว่าผู้สนับสนุนบางทีก็ลำบากใจเหมือนกันนะ คือบางทีก็ไม่ได้อยากสนับสนุนนะ
ค่ะ ค่ะค่ะแต่ก็ไม่อยากมีปัญหา
แต่เนื่องจาก ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
ใช่ไหมคะไม่อยากมีปัญหา
เหมือนปากใต้อะ เห็นก็พูดไม่ได้เพราะอะไร
ไม่อยากมีปัญหาเพราะอยู่ในพื้นที่
อยู่ ไม่อยากมีปัญหาครับตรงนี้
อะไรประมาณนั้นแต่ว่า
ก็เห็นใจพวก
เดี๋ยวพูดดีไปอย่างนี้เนี่ยต้องเข้าใจนะคะว่ากลุ่มที่เขาเป็นธนาคารเขาก็มีหลายธนาคารนะ
ครับ
ใช่
กลุ่มที่ทำไก่ไข่เขาก็มีหลายที่ไม่ใช่ CP อย่างเดียวนะ
ครับ
ใช่น้ำ
หรือ
ครับ
เมาก็
ว่ากลุ่มน้ำเมาเขาก็มีหลายค่ายนะ
หลายค่ายแต่ว่
ครับ
อย่าไปมองปักใจว่าใครคนใดคนหนึ่ง
าพอค่ายที่เขาจับตามองอย่างเช่นสมมติว่าธนาคารเขาก็จะมองว่าธนาคารใครบ้างที่มีตัวแทนอยู่ในพรรคนั้นพรรคนี้ใช่ไหมครับก็ตรงนั้นมาส่วนกรณีเรื่องของน้ำเมา
ค่ะ ประมาณนั้น น้ำเมาก็มีใครอยู่ในพรรคฝ่ายตรงข้ามบ้างอะไรอย่างนี้
มีหลายค่าย ที่สำคัญก็คือ ใครส่งเงินสนับสนุนที่ท่านอาจารย์ว่าเพราะเมื่อก่อนนี้เวลาสนับสนุนเนี่ยเราเห็นว่าบางทีก็มีเป็นข้าวกล่องมา
ค่ะ ค่ะ
มีชื่อร้านต่างๆมาอันนี้มันค่อนข้างชัดเจนแต่เดี๋ยวนี้ส่งเงินมานะครับส่งเงินมาสนับสนุนเนี่ยมัน
ค่ะ ค่ะ
ส่งเงินมาหรือไปขอเขา
ก็พอจะแยกไม่ได้ นั่นแหละสิ
มันก็ปนกัน
โอเค
มันปนกันค่ะ
คราวนี้แต่พอเราพูดถึงกลุ่มไข่ไก่ก็ดีเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรก็ดีเนี่ยเราก็มักจะไปนึกถึง CP
CP ค่ะ
แต่พอหลายคนก็บอกคุณเฉลิมก็บอกดูให้ดีนะบางที CP เนี่ยก็สนับสนุนฝ่ายไหนเขามีคนอยู่ในพรรคไหน
เขาก็มีทุกพรรค
ทุกพรรค เขาก็มีทุกพรรคแหละค่ะ
นั่นแหละ
นั่นคือลักษณะของการทำธุรกิจ
ใช่เขาไม่อยากมีปัญหากับใครทั้งสิ้นนี่ว่ามัน
ครับ ครับ
เอาแต่เขาบอกว่าอย่างของ CP นี่ก็คือเลือดย่อมข้นกว่าน้ำเขาบอกว่า
ก็เป็นเรื่องปกติ เราจะพูดถึงคุณวัฒนาเมืองสุขอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ลูกเขยอยู่ เขาบอกไม่ใช่นะรีบมาปฏิเสธก่อนแต่ไงตัวจุดประเด็นเรื่องปฏิวัติเนี่ยสามกลุ่มนี้ก็มาจากคุณเฉลิมนะ
คุณเฉลิมนะใครอยากจะรู้ข้อมูลก็ถามคุณเฉลิม
แล้วก็กลายเป็นโยงที่บอกว่าพอไปกินข้าวกัน
ครับ
ก็บอกเรื่องปฏิวัติไม่มี
ไม่มี
ยิ่งผบ.ทบ.นี่หยุดไปนานนะหลังจากมองโกเลียใช่ไหม
ใช่
ตอนหลังนี้เริ่มมาให้สัมภาษณ์
คือจะได้ลดบรรยากาศความตึงเครียดทางการเมืองลงไปตึงเครียดเรื่องระเบิดที่ลามกันแทน
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่พิจารณากันเรื่องที่ว่าสันนิษฐานกันไปหลายทางนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะเชื่อมโยงกับภาคใต้
อะไรก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าพอพูดถึงระเบิดรามนะยังดีนะเขาบอกว่า คนที่ต่างๆเนี่ยเป็นเส ยังไม่บอกว่าเป็นอดีตอธิการบดีผมก็ต้องจับมืออาจารย์ถามหน้าดู
มีหลายคนค่ะอดีตอธิการเนี่ยมีหลายคน
ผมว่าตอนนี้ไปเดินหน้ารามผมหลงแล้วนะ
โอ้ต้องเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
ใช่เปลี่ยนไปเยอะจริงๆ
ออกมาตั้งเกิน10 กว่าปีนะ คนก็ยังคิดนะ
สมัยก่อนก็ไป
จะฝากเด็กเข้าสาธิตรามคาดว่าคงยังมีอิทธิพลหลงเหลือ
ได้แต่เป็นอดีตอย่างเดียวเลยนะคะอาจารย์แต่ที่แน่ๆวันนี้ต้องไปดูว่ามีตัวเงินตัวทองหลุดออกมาจากที่สภาด้วยหรือเปล่าเพราะวันนี้เขาจะอภิปรายงบประมาณ
ครับ
ไม่ตกลง
กะว่า
มาเรื่องงบประมาณด้วยเหรอ
กะว่าสองวัน
2 วันใช่ไหมคะหวังว่าบรรยากาศจะดี
ตัวเงินตัวทองเขาจะออกมาช่วงที่จะเรื่องของนิรโทษกรรมเรื่องของ
ปรองดองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่วันนี้เรื่องงบประมาณอย่าออกมาเลย
รอติดตามก็แล้วกันแต่ที่แน่ๆเนี่ยนครปฐมแถวคลองที่ขายข้าวหมูแดงนี่เยอะมากยัวเยะเหมือนลูกหมาเลย
ผู้เชี่ยวชาญ
ออกมาเดินแบบสลอนขี้หมูแดงให้ทานเลยค่ะอาจารย์
เก็บมาเลี้ยงสักตัวสองตัว
ไม่เป็นไรค่ะไม่นิยมไม่นิยมเหมือนคุณนิธินาถทำท่าเหมือนใช่ไหมเช้าวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านมากนะคะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะวันนี้หลายๆคนสงสัยเหมือนกันว่าลูกเป็น hyper หรือเปล่า hyper คืออะไรแล้วจะดูแลกันได้อย่างไรไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะปัญหาสมาธิสั้นเบสเชื่อว่าอาจเกิดขึ้นกับหลายคนแล้วทราบกันไหมคะว่าที่มาของสมาธิสั้นคืออะไรวันนี้เบสมีคำตอบมาบอกค่ะ เด็กสมาธิสั้นหรือเรียกว่า hyper มักจะมีลักษณะเม่อลอยซนอยู่ไม่นิ่งและมีความสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไม่นานแต่กลับรู้เรื่องราวหมดเพราะสมองไวสามารถแบ่งการรับรู้ได้จึงเลือกรับข้อมูลหรือคำสั่งเฉพาะเรื่องที่สนใจค่ะคำตอบของเด็กสมาธิสั้นอยู่ในห้องนี้แล้วค่ะ คุณหมออ้อคะการรักษาและป้องกันไม่ให้เด็กมีปัญหาสมาธิสั้นเรามีวิธีการยังไงบ้างคะ
ค่ะการป้องกันไม่ให้เด็กสมาธิสั้นมีความรุนแรงมากขึ้นเราสามารถทำได้แต่จะป้องกันไม่ให้เกิดเลยอาจจะลำบากเนื่องจากว่าสาเหตุของโรคสมาธิสั้นเนี่ยเกิดจากภาวะทางพันธุกรรมที่ทำให้สารสื่อประสาทในสมองมันมีความผิดปกติถ้าเรา ดูแลเด็กตั้งแต่เล็กๆให้เด็กมีระเบียบวินัยเรื่องกินนอนขับถ่ายและการทำกิจกรรมที่เป็นอย่างๆและมีกฎระเบียบที่ชัดเจนจะทำให้ เด็กที่มีภาวะซนสมาธิสั้นมีความรุนแรงน้อยลงค่ะ เมื่อไหร่ถ้าเด็กเป็นซนสมาธิสั้นแล้วแนวทางการรักษาที่ดีที่สุดคือการปรับพฤติกรรมค่ะ การปรับพฤติกรรมที่สำคัญที่สุดก็เริ่มจากครอบครัว โดยที่ที่บ้านเนี่ยจะต้องปรับสิ่งแวดล้อมให้เหมาะกับเด็กกลุ่มนี้ เนื่องจากเป็นเด็กที่ซน สิ่งแวดล้อมจะต้องมีความปลอดภัย แล้วก็กิจกรรมให้เขาทำแต่ละอย่างต้องสั้นๆ สั่งทีละคำสั่ง ให้สั่งง่ายๆ แล้วก็ยอมรับความไม่เรียบร้อยของเด็กกลุ่มนี้นะคะ
ปัญหาสมาธิสั้นไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว และเพื่อนๆล่ะคะ เป็นเด็ก hyper กันหรือเปล่า เบส นพธิราเอกสุทธิชัย เด็กคิดเด็กทำรายงาน สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่ก็ hyper ได้เหมือนกัน ถ้ารู้ก็จริงๆฝึกสมาธิช่วยได้นะคะ
คือที่พูดเนี่ยเข้าตัว ออกแนวเป็น
อยู่เฉยไม่
คือป่านนี้ก็ยัง hyper ได้อยู่
ทำนู้นทำนี้ตลอด
แต่นี่ไม่ใช่เป็นโรคเป็นคนขยัน
ขอบคุณค่ะคุณน้อง
เมื่อกี้บอกว่าน้องทำท่าตัวเงินตัวทองอย่าไปบอกเดี๋ยวคนเขาได้ยิน
ว่าจะทำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ดีหรอกค่ะ
และดินด้วยค่ะ
กลางพอเถอะเชิญค่ะน้องเต้
ครับก็มาที่ต่างประเทศกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้